ก็เลยแบบ อ่ะทีหลังต้องต้องมองแบบ พยายามปรับสายตาให้มันโดยโดยที่ว่าใส่แว่นตลอดให้ชัด
เร็วเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
ต้องพยายาม
จัดมา
ปรับสายตาตัวเอง
เออ นะ
มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตก กดแชร์นะคะ
อืม
และ ถ้าจะถามคำถามนะคะ กด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะทำไมหัวไม่ใบแล้ววะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งของขวัญหนึ่งข้อ ต่อคำถามหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ส่งของขวัญหนึ่งชิ้นต่อคำถามหนึ่งข้อ เฉพาะเจาะจงนะคะ ถามได้หลายครั้งนะคะ
มาแล้วนะ มาแล้วพวกทัศนคติไม่ตรงเริ่มโผล่แล้ว มาแล้วโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่มาหนึ่งตัวแล้ว
มามีอะไร
นะ มันในงานมาแล้วหนึ่งตัว
อาจารย์ผมอะไรไหน
ไม่ใช่ นี่เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งอยู่อยู่อยู่แถวนี้ นี่ไง
นี่ไงอาจารย์ผม
เดี๋ยวมี
นี่ไง อาจารย์ผมนะ ผม
อ๋อ ก็ไปไปก็บอกไปแล้วไง ก็เลขก็บอกไปแล้วก็จบแล้ว
ไหนอะ
เลขบอกไปแล้ว มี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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนึกนึกไว้นี่เอามานะ ถ้าถ้ามานะ ก็ขอนะ ถ้าถูกไม่ถูกยังไงเนี่ย เอาตรงๆนะ ถ้าคนเล่นมากๆก็ไปสวดมนต์ก่อน แล้วค่อยว่ากันเรื่องอื่น
ส่วนคาถาที่เรียกละเรียกทรัพย์เรียกลาภอะค่ะ
คาถาของใครก็ของมันนะมันมีอยู่แล้วนี่ก็สวดให้ฟังทุกวันทุกวันนะ
ให้ไปแล้ว
แต่คนก็ไม่ชอบสวดกัน
อยากได้บทไหนคะ
นะ
อยากได้บทสั้นหรือบทยาว อนะชาลีติชิมพาลีสมหาเทโร สวรรณมามา
อืม
โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
อืม นะ
อันนี้สั้นหน่อยนะคะ แล้วก็ได้ลาภจริง อันนี้บทเนี้ย ได้ค่าซ่อมแอร์แล้ว
อืม อ้าวเข้ามากัน
ณชาลีติค่ะอาจารย์ทอม
อืม อาจารย์โอสวดเลย นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าณชาลีติได้ค่าซ่อมแอร์แล้ว
ดีละ ดีละ อืม ก็นั่นแหละ ก็ไป ก็นั่นแหละ ก็มีโอกาสเยอะ
ค่ะใครที่อยากจะถามคำถามนะคะ กดเคาะใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ กดของขวัญหนึ่งข้อ เอ้ย ของขวัญหนึ่งชิ้นต่อคำถามหนึ่งข้อเฉพาะเจาะจงนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ ทักทายเป็นเคาะใจเคาะจอด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายเคาะใจเคาะจออาจารย์ให้ด้วยนะคะ จะเห็นว่ามันแค่สองเองค่ะ กระจิ้วกระจิ้วเดียว